โรคภัยไข้เจ็บของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ตั้งแต่วันพฤหัสนี้ไปจนถึงวันพุธที่ ยี่สิบ นะครับไพ่ใบแรกจะได้ไพ่พระพิฆเนศระวังในเรื่องของกระเพาะนะครับ การกินแล้วเกิดเกิดพวกกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้นะครับ การเจ็บหลังเจ็บท้องอะไรพวกนี้นะครับ เกี่ยวกับเกี่ยวกับโรคที่เกิดจากการกินแล้วก็นอน นะครับ แล้วก็ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง นะครับ แล้วเจ็บแขนเจ็บมือ นะครับ ใช้อาวุธใช้ของแข็งทำร้ายร่างกายกันนะครับสำหรับคนรักคู่ครองหรือมีเกณฑ์การที่จะได้ทะเลาะเบาะแว้ง นะครับ กับคนที่เป็นศัตรูหรือว่าคู่อาฆาตกันอยู่เนี่ยต้องระวังนะครับ ทะเลาะแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้วทำให้บาดเจ็บ นะครับ แล้วก็ระวังในเรื่องของความเครียดความร้อน เรื่องสายตาเรื่องหลัง นะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยตั้งแต่วันพฤหัสนี้ไปจนถึง วันที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ นะครับ ก็ต้องระวังนะครับ ระวังในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ต้อง ใจเย็นนะต้องใจเย็นนะครับระงับสงบสติอารมณ์ต้องใช้สติไหว้พระสวดมนต์เยอะๆนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ